ป้าทไวไลท์กินกับข้าวกันเถอะ โอเคจ้า อืม เอออืม อืม อืม ราตี้ มีอะไรเหรอ ฉันลืมไปว่าฉันกินไม่ได้อะ อ้าวทำไมกินไม่ได้ล่ะ ไม่รู้สิ แต่ฉันว่านะ ฉันกินนมดีกว่า เดี๋ยวฉันไปสั่งนมก่อนนะ โอเคจ้า จ้า เดี๋ยวฉันมานะ จ้ะ มาแล้ว นี่ไงนม แล้วทำไมกลิ่นมันแปลกๆเหมือนมันไม่ใช่นมทั่วไปเลย มันคล้ายๆกับนมของคนท้องเลยอะ ไม่รู้สิ แต่นมยี่ห้อนี้มันดีสุดๆไปเลย ฉันน่าบอกให้ รอยัลตี้รู้ให้ได้ว่าฉันท้อง ทไวไลท์เมื่อกี้เธอพูดว่าอะไรนะ ไม่มีอะไรจ้า ฉันก็แค่พูดว่าฉันต้อง ห้ามให้รอยัลตี้กินน่ะ ทำไมล่ะ อ๋อ เพราะนมเนี้ยมันคล้ายๆนมผสมกาแฟจ้ะ อ๋อ ฉันกินกาแฟไม่ได้ จ้า โอเค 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 กินกันเถอะ กินเสร็จแล้ว เอาไปเก็บกันนะ เดี๋ยวมานะ จ้า มาแล้ว อะไรจ้ะ ฉันกินเสร็จแล้วเหมือนกัน เอาล่ะ แล้วเราจะไปไหนกันดีอ่ะ ไม่รู้สิก็ไปเรียนไง โอเคจ้า ไป ณ ตอนกลางวัน ทไวไลท์เธอจะกินอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวฉันไปซื้อนมกินดีกว่านะ เฮ้ย ช่วงนี้ทไวไลท์แบบจริงๆ กินแต่นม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  นมก็คล้ายๆกับนมคนท้องด้วย แปลกจริงๆ เฮ้ย รอนี่ละกัน ไม่รู้จะกินอะไร มาแล้ว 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 มาช้าหน่อยนะ เพราะว่า คนเยอะมากเลยอ่ะ ต่อแถวซื้อนมกัน แหม ไม่รู้จะซื้อกันอะไรเยอะขนาดนั้นเนาะ ไม่รู้ มันก็เรื่องของคนเราอะนะ ก็ใช่ใช่ใช่ <laughs> อะไรอะไร แล้วเธอไม่กินอะไรเหรอ อ๋อ ไม่รู้เหมือนกันอะไม่รู้วันนี้มีอะไรให้กินบ้าง อ๋อ มีสเต็กด้วย เดี๋ยวฉันไปสั่งสเต็กก่อนนะ จ้า มาแล้ว อ้าว ทำไมเป็นแฮมเบอร์เกอร์ได้ล่ะ อ๋อ สเต็กหมดน่ะ อ๋อ หืม เอาล่ะกินกันเถอะนะ จ้า แล้วเธอไม่กินกับข้าวเหรอ ก็หิวหิวแต่ฉันกินนมดีกว่า ดูแลสุขภาพร่างกาย จ้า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  อ้าว อ๋อทไวไลท์ ไม่อะไรเหรอ คือฉันอยากจะถามเธอหลายรอบเลยว่าทำไมช่วงนี้เธอกินนมบ่อยอ่ะ ฉันเห็นเธอกินนมมา4 เดือนแล้วนะ เออจริงด้วย เออ ไม่มีอะไร ฉันแค่อยากจะดูแลร่างกายน่ะ ฉันก็เห็นเธอดูแลร่างกายมานานแล้วนะ แต่ทำไมคราวนี้ ฉันเห็นเธอกินแต่นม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 อ่ะ แถมมันเป็นคล้ายๆกับนมคนท้องด้วย เออ คือเรื่องนี้ฉันไม่อยากบอกให้ใครรู้เลย คือฉันท้องน่ะ ฮะทวายไลท์เธอท้องงั้นเหรอ ใช่ ฉันท้อง แล้วเธอท้องกับใครล่ะ แล้วเธอท้องมากี่เดือนแล้วเนี่ย ฉันท้องมา4 เดือนแล้ว แล้วเดือนนี้ก็จะครบเป็นเดือนที่5แล้วเนี่ย แล้วฉันน่ะท้องกับแฟลช แฟลช ใช่ ฉันท้องกับแฟลช เรื่องอย่างนี้ต้องไปหาเรื่องแล้ว ไม่ต้องไปหาเรื่องหรอก ฉันไม่อยากมีเรื่องกับใคร เธอนี่ก็เป็นผู้หญิงที่ดีเกิน ฉันก็ไม่แค่ไม่อยากมีเรื่องกับใครอ่ะ อ๋อ โอเค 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 แล้วเธอทำไงกับลูกในท้องของเธออ่ะ ฉันก็คงจะเลี้ยงด้วยตัวเองนั่นแหละ ฉันจะช่วยเลี้ยงเป็นอีกแรงหนึ่งไหม ก็ได้อยู่นะ แต่ฉันต้องจ่ายอะไรให้เธอด้วยหรือเปล่า ไม่ต้องจ่ายหรอก ฉันน่ะดีช่วย เดี๋ยวฉันจะไปบอกแอปเปิลแจ็คฟัตเตอร์ชายหลายๆคนมาช่วยให้เธอเลี้ยงกับเธอนะ อ๋อ ขอบคุณนะมากเลยนะ จ้าฉันรู้ว่าภารกิจของเจ้ายังมีหลายอย่าง เราก็ต้องบกวุ่นมันมากมันมากมาก อ๋อจ้า แล้วเธอจะไม่บอกให้แฟลชรู้เลยเหรอ ไม่อ่ะ ฉันอยากจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ ถ้าเธอเป็นเพื่อนรักของฉันจริงๆ เธอห้ามบอกแฟลชนะ ฉันขอร้อง จ้า ฉันไม่บอกแฟลชแน่ ขอบคุณมากๆเลยนะ เพราะเรื่องนี้ฉันไม่อยากไปถึงแฟลชนะ ถ้าถึงแฟลชแล้วแฟลชอาจจะตกใจแล้วมาคืนดีกับฉันก็ได้ มันก็ดีแล้วนี่ที่เธอกับแฟลชคืนดีกัน มันไม่ดีหรอก แฟลชอกหักนอกใจของฉัน โอเค งั้นเราไปกันก่อนเถอะนะ เธอกินนมเสร็จยัง ก็ใกล้หมดแล้วแหละ โอเค เสร็จแล้ว โอเคไปค่อยๆเดินนะ จ้า ขอบคุณ นี่ ไปไหนกันมาตามหาตั้งนาน ใช่จ้า ไปไหนกันมาเหรอ ฉันตามหาตั้งนานแน่ตามหาตั้ง1 ชั่วโมงก่อน กว่าฉันจะหาเธอได้ นี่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 ไปไหนกันมาเหรอ ขอเผือกด้วยได้ไหม ได้แต่อย่าเผือกเยอะนะ โอเค นี่คือฉันมีเรื่องไม่สบายใจอย่างหนึ่งคือเราเธอห้ามบอกแฟลชด้วยนะ คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ คือ ฉันท้องน่ะ ฮะ ท้อง ฮะ ท้อง ฮะ ท้องเหรอ ก็ใช่เนี่ยสิทไวไลท์ท้อง คือ เรื่องนี้เธอห้ามบอกแฟลชเป็นอันขาดนะ แต่ถ้าครบกำหนดในวันคลอดของฉันน่ะ ฉันน่ะก็จะ ขอให้พวกเธอช่วยฉันเลี้ยงหน่อยได้ไหม ฉันเลี้ยงคนเดียวไม่ไหวหรอก นะ ตั้งแฝดสองผู้หญิงกับผู้ชายอะ แฝดสองเลยเหรอทไวไลท์ จริงเหรอ จริงเหรอ แฝดสองเลยเหรอ ก็จริงนะสิ ฉันไปหาหมอมาแล้วหมอบอกว่าฉันมีลูกสองคนเชียวนะ โอ้ยฉันต้องบ้าตายแน่เลยทั้งลูกผู้หญิงทั้งลูกผู้ชายอะเราจะทำไงดีเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวพวกเราจะช่วย ฉันก็ด้วย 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 ขอบคุณมากมากเลยนะ ทไวไลท์คุยเรื่องอะไรกันเหรอ อุ๊บ แฟลช อย่าเพิ่งมาอยู่อะไรตรงนี้ได้ไหม ใช่ เธอไปก่อนได้ปะ ใช่ ทุกคนหนีก่อนได้ไหม มีทำไมเหรอทไวไลท์คือฉันอยากมีคุยเรื่องอะไรจะคุยกับแฟดอะ ไปเถอะไปเขากุ้งกิ้งกันเนาะ สามีภรรยากัน ใช่ ไปเถอะแฟลชชัย ใช่แต่ฉันอยากอยู่ด้วยอะฉันอยากเป็นเพื่อนทไวไลท์ไปได้แล้ว แต่ฉันอยากอยู่เป็นเพื่อนทไวไลท์ ขอบคุณนะแฟลชชัย คุณนี่กับผมแล้วใช่ไหม ไม่ ทำไมล่ะ คุณนอกใจฉัน ผมไม่ได้นอกใจคุณโอ้ยผมพูดมากี่รอบแล้วผมไม่ได้นอกใจคุณ แล้วทำไมถึงได้มีรูปอย่างนั้นออกมาได้ ก็ผมบอกว่ามันเป็นอดีต อดีตเหรอ อดีตก็แสดงว่าก็เคยผ่านมาแล้วสินะ แล้วก็เคยทำมากันด้วย ก็ ไม่ต้องมาทำมาตีหน้าซื่อ ฉันไม่ชอบนะความแบบเนี้ย ไปดีกว่า ทไวไลท์ทไวไลท์เป็นไรอ่ะ ทไวไลท์ ทไวไลท์ทไวไลท์เป็นไรอ่ะทไวไลท์เป็นลมเหรอ ทไวไลท์ ทวายไลท์ทวายไลท์เป็นไรอะ ทวายไลท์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 คุณเป็นอะไรหรือเปล่าเงียบๆก่อนนะคะ ตอนนี้คนไข้กำลังหมดสติอยู่ค่ะ กรุณาออกไปจากห้องฉุกเฉินด้วยนะคะ ทำไมล่ะ ผมเป็นแฟนของทวายไลท์นะ ดิฉันรู้ค่ะ แต่ฉันต้องการให้คุณออกไปก่อนนะคะ พวกทวายไลท์ คุณหมอคะทวายไลท์เป็นอะไรหรือเปล่าคะ ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกค่ะ แต่ก็แค่ คุณเจ้าหญิงทวายไลท์ ก็แค่หมดสติ เพราะมีอาการมึนหัวและเครียดจัดเรื่อง อะไรบางอย่าง เจ้าหญิงทวายไลท์มีเรื่องเครียดอะไรหรือเปล่าคะ มีค่ะ คือเรื่อง ใช่ อย่าพูด ทำไมจะพูดไม่ได้หรอ อย่าพูด นี่คือคำสั่งของทวายไลท์นะ จริงเหรอ ฉันไม่รู้ ขอโทษทีนะ นี่ไม่ เผลอปากบอกที่ฟัตชัยเงียบๆไปเลย ฟัตชัยเธอรู้ไหมว่าเธอพูดอะไรออกไป ฉันไม่ได้ตั้งใจ แต่ก็ดีขนาดที่ฟัตชัยยังไม่ได้พูดอะไรออกไป ไม่งั้นความลับ ถูกเปิดแน่นอน มีอะไรหรือเปล่าคะ ไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ คือเมื่อกี้ฟัตชัยเขาบอกว่าเห็นผีเสื้อเข้ามาในห้องฉุกเฉินนะคะ แล้วเขากำลังจะบินไล่จับอะค่ะ ดิฉันก็เลยให้เขาอยู่นิ่งๆอะค่ะ เผื่อจะทำข้าวของเสียหายอะค่ะ <laughs> ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรค่ะ อ๋อค่ะไม่เป็นไรหรอกค่ะ คือเจ้าหญิงทวายไลท์คือ เจ้าหญิงหมดสติ เพราะอาการเวียนหัว ปวดศีรษะ ไม่สบาย เป็นไข้ แถมมีอาการเครียดอีก แล้วก็อย่างหนึ่งคือเจ้าหญิงนอนพักผ่อนไม่เพียงพอ ทำงานหนักเยอะเกินไป แล้วที่ดูดูมาองค์หญิงมีเด็กอยู่ในท้องนะเพคะ ดูจนได้ ฉันยังไม่บอกเลย แต่เขาก็เอ็กซเรย์มาแล้วนี่ องค์หญิงทวายไลท์ผลปรากฏออกมาแล้ว องค์หญิงทวายไลท์ท้องค่ะ ฉันรู้แล้วล่ะค่ะ ฉันก็ด้วย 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 ค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันไปบอกแฟลชก่อนนะคะ ไม่ต้องค่ะ เรื่องนี้เป็นความลับนะคะ ทำไมล่ะคะ คือฉันไม่อยากให้แฟลชรู้อะค่ะ ค่ะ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  เฮ้ยต้องให้ทไวไลท์พักผ่อนเยอะๆแล้วอย่างนี้อาจจะส่งผลให้กับเด็กในท้องได้ นั่นน่ะสิ ฉันห่วงทไวไลท์จังเลย ห่วงตัวเองเหรอไม่ว่าก็จะเป็นอะไรหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยถ้าเธอถูกปักโป้งออกไปอ่ะ ถึงจะไม่ปักโป้งเขาก็รู้ว่าทไวไลท์ท้องนะ ใช่จะโทษกับฉันคนเดียวไม่ได้นะ ออกมา โอ๊ย ปล่อยให้ทไวไลท์นอนอยู่นี่แหละเนาะ เราอย่ายุ่งกับทไวไลท์เลยแต่ทไวไลท์จะพักผ่อนไม่สบายนะทุกคน ใช่ป้าไปกันเถอะ ใช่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 ไปกันเถอะ เถอะ